สวัสดีค่ะ เจน แคทนิสพีเจ คลิปนี้นะคะที่จะมาเปิดแพ็ค Player of the Week ค่ะ จะเป็นใครก็ได้นะคะ ขอแค่ ห้า ดาวก็พอค่ะ ไปเลยค่ะ มา ซาร่ามา เกก็ได้ ตั๋วฟรี กดตั๋วฟรีไปก่อนเลยค่ะ สี่ครั้งนี้จะเป็นใครนะคะ ออติก มา คนแรกจะเป็นใคร ตั๋วฟรีนี้ พัมพัมพัมพราม ปรึงห้าดาวนะคะ เบอร์ เบอร์เก้าสิบเก้าค่ะ อีคาดี้ค่ะ อีคาดี้นะคะ อ่า อีคาดี้ ตั๋วฟรีคนแรกนะคะ ไปเหลืออีกสามครั้งนะคะ สามครั้ง ปึ๊บ อ่า จะเป็นใคร ซาร่าจะมาหรือเปล่า ตึ๊งตึ๊งมาค่ะลุ้นลุ้น พัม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 อ่า พรีเมียร์ลีกอังกฤษ ห้าดาว เบอร์ เบอร์ เบอร์หกค่ะ มากันเยสนะคะ อ่า คนที่สอง มากันเยส เหลืออีกสองครั้งค่ะ ไปลุ้นสองครั้งเลย ปึ๊บ ปึ๊บ กดเลย อ่า ปล่อยแล้ว เป็นใคร พัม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  โอ้โห สี่ดาวนะคะ เบอร์ยี่สิบเจ็ด อาโน ได้อาโนค่ะ เหลือครั้งสุดท้ายนะ คนที่จะเรียกชื่อนี้ยังไม่มีใครมาเลยนะคะ ไปลุ้นครั้งสุดท้ายจะได้ใครนะคะ ฟังฟัง ปัง คนสุดท้าย เป็นใคร ปึ๊บเซเรียอาอิตาลีห้าดาว พาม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 เบอร์เจ็ดค่ะ เอลมาร์กนะคะ อ่า เบอร์เจ็ดเอลมาร์ก เรียบร้อยค่ะ เปิดสี่ครั้งครบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อืม หากเพื่อนๆชื่นชอบนะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเจนด้วยนะคะ บ๊ายบาย